อือฮึอือฮึ นั่น อุ่นผักกาดดอง อุ่นผัดผักกาดดองเติมไข่ เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ ไข่มันน้อย ก็เลยต้องเติมไข่ อืม ซื้อมาสองถุง เขาทำมารสจัดอยู่แล้ว ไม่เพิ่ม ไม่ปรุงแล้ว พอ เรากินรสไม่จัด พอแล้ว ใส่ไข่ลงไปเจือเพิ่ม เมื่อกี้ไข่มันน้อยใช่ไหม นี่เราก็ทำไข่เยอะๆหน่อย อยากกิน <laughs> เดี๋ยวถ้ามันเหลือน้อยๆเราก็เพิ่มวุ้นเส้น พอกิน แปลกหมูนี้ทำไมแก๊สไม่ค่อยแรง อืม อุ่นไปในตัว หอม หิวข้าว แน่ ทำอะไรอ่ะวิทย์ อ่ะวิทย์จ๋ามาไว้ในครัว อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว ไข่ติดกระทะ เรียบร้อย เพิ่มไข่ ไม่ปรุงเพิ่ม แต่เพิ่มไข่ เพราะว่า รสชาติมันจัดอยู่แล้ว <laughs> ไปกินกับข้าวโลตัส แอบไปกิน นานๆก็ไป เออ แม่เขา แม่ชี้ดู ดูสิ เขาใส่อะไรอูมามิ <laughs> ซอง ซองแบบ น่าจะซองห้าร้อยกรัมมั้ง เออ ใส่ไปครึ่งหนึ่งอะ <laughs> ดูสิเขา ดูเขาใส่อูมามิ เหมือนเขาทำน้ำแกงอยู่ <laughs> ครึ่งไปนิดหน่อย เออ ไม่เป็นไร นานๆกินที <laughs> อร่อยไหม อร่อย <laughs> เรียบร้อย อุ่น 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 เสิร์ฟก่อน หมดก่อน ได้ยินไหม เขาเรียกร้องความสนใจด้วยนะ น่ะ มีจ๋าเขาขันนะ เอากล้องไปจ่อนี้ ไม่ ไม่ขัน ขันทั้งวันเรียกให้มาดู เรียกให้มาดู เรียกให้มาอยู่ใกล้ นี่สงสัยคิดว่าคุยด้วยมั้ง อ่า ได้แล้ว ผัดผักกาดดอง ฉ่ำๆไข่ เงียบไปละ แล้วก็ผัดผักไอ้ ผัดไอ้ ถั่วลันเตา แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็เห็ด เห็ดรวม ใส่หมู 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 ล้างกระทะหน่อย หยอดหยอดน้ำมันหน่อย ไม่ต้องเยอะ แค่พอเจียวกระเทียม จ๋าบางทีก็บางเป็นบางอารมณ์ บางทีก็กู้กู้อย่างเดียว บางทีก็กู้กู้กลุกกลุก <laughs> ลูกคอมีลูกคอ วิจ๋ามีลูกคอ วันนี้หมูไม่ได้หมัก ใส่ข้าวโพดกับถั่วลันเตาไปก่อน ชิ้นใหญ่ ชิ้นหนาสุกช้า เอาไปก่อน อืมหอม ใส่มะเขือเทศอีกก็ได้นะเนี่ย แต่พอละพอละ อืม ผัดแบบนี้นะ ทำราดหน้าก็อร่อย เติมน้ำหน่อย เติมน้ำหน่อย กินง่ายๆทำง่ายๆ ผักจะได้ นิ่ม รอให้มันเดือดแป๊บ พอเดือดแล้วเราก็พลิก เดือดแล้ว ต้องพลิกหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวข้างล่างสุกเปื่อยอย่างเดียว ล้างกระทะไปในตัว ความไหม้หายไปแล้วกระทะ <laughs> อูมามิขึ้นมาทันที อ่า อุ้ยทำ ทำหน้าราดหน้านะ ใส่แครอทลงไปเพิ่มใส่กุ้งใส่ปลาหมึกว้าว แป้ง อยากกินเหมือนกัน เส้นหมี่ก็มีเส้นเล็กก็มี เอาราดหน้าเส้นเล็กดีกว่า น่าอร่อย ราดหน้าเส้นหมี่ก็อร่อย เดี๋ยวให้น้ำมันแห้งหน่อย เอาน้ำขลุกขลิกก็พอ กดให้จม ข้าวโพดเนี่ยสุกช้า กว่าจะเปื่อย มีคนสูงอายุ มีเด็ก มันก็ต้องนิ่มๆหน่อย คนไหนฟันดีก็แข็งๆก็ไม่เป็นไรมั้ง แต่ว่าไม่สุกก็มันเหม็นเขียวอ่ะ อืม มันก็ อรรถรสผักดิบอ่ะ <laughs> ไงคะวิจ๋าเงียบไปเลย วิจ๋าเงียบไปเลย กุ๊กกู้อีกทีค่ะ ได้ไหมคะ กุ๊กกู้ กู้ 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 สอนนกไปด้วย <laughs> สอนนกไปด้วย แอบ แอบฟัง แอบฟังเวลาคุย <laughs> เออ ได้แล้ว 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 พอ โอ้โห ร้อน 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 แปลกอะ เดี๋ยวนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัสให้ โฟกัสยาก ยิ่งเวลาเดินถ่ายอะ เอ่อ ไม่ค่อยโฟกัส มันต้องนิ่งๆ แล้วก็ถ่าย นิดหน่อย โอ้ย ได้ละ นี่แหละ กินกับข้าวสวย อือหือ อร่อย กินได้ พร้อม